ตอนนี้เราก็อยู่ที่ BJ clinic กันนะครับผมอยู่กับคุณหมอภูมินะครับ คุณหมอภูมิสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้อยากจะปรึกษาหมอเรื่องอะไรครับ
เรื่องทำคางครับ
ทำคางเนาะก็จะเป็นปัญหาของผู้ชายหลายๆคนเลยนะครับเนาะในยุคนี้เนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับที่มีปัญหาเรื่องคางเนาะก็ที่เราอยากจะปรึกษาเรื่องคางเนี่ยเพราะว่าอยากให้คางดูมีมิติมากขึ้นใช่ไหมครับแล้ว
ครับ ใช่ใช่คือผมรู้สึกว่าคางมันจะตัดนิดนึงครับหมอใช่แล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนผมอยากให้มันยื่นออกมานิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับมันก็จะ เราก็จะเสริมเป็นทรงแมนๆประมาณนี้นะครับนะมันจะปลายมันจะไม่วีเกินไปนะครับฐานผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็อันเนี้ยอาจจะมีเรื่องของคางที่มันมาตัดช่วงปลายนะครับคือกรอบหน้าเนี่ยลงมาแบบแมนๆแล้วนะครับขาดช่วงปลายนิดนึงนะครับแต่ว่าปลายคางผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยทรงก็จะต่างกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมหลังทำจะเป็นยังไง